สวัสดีครับ พ้อกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วนะครับ เนี่ยมื้อเช้า ก็เช้าอากาศดีอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ สิครึมๆจักหน่อย โอ้ลืมเปิดพัดลม อากาศดีอยู่เปิดพัดลมจักหน่อยพี่น้อง เย็นสบาย อากาศเช้าๆมีอาหารเมนูมานำเสนอพี่น้องหนึ่งปลาคอใหญ่ครับ เฮ้ย เนื้อขาวจูนพูนเลยพี่น้อง หนึ่งเป็นโตเลยหนึ่งใส่กับ ข้าวโพดอ่อน เออ เดี๋ยวมีแจ่วบองมีแจ่ว แจ่วเฮ็ดเองพี่น้อง โอ้ ใหญ่ๆเลย ไหลไหลแล้ว เอาก็ฝากแค่น้อยครับพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องสาธิตให้นะครับ จังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป
อีพ่อ
ว่าสิพาพี่น้องไป
มาแล้ว
เฮ็ดคลิปหยังก่อน ต่อไป
มาแล้วมาแล้ว
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมติดตามรับชมทุกมื้อเลยครับอ้าวน้องเปียมาแล้วครับผมลูกสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
ถือไก่ตนตนเรียน
ง
<laughs> เอาเอานั่ง
งาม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 
โอ้ย เอฟ ซี ถามหาลายมือแล้วเอ้า
ไปโรงเรียน
โอ้น้องปิมไปโรงเรียนเปิดเทอมแล้วไปโรงเรียน
ขึ้นปสอง
โอ้เด็กหน่อยปสอง
พี่พ่อเอาน้ำมาหน่อย
เอ้าหมอดก็หิวน้ำเลย ไตกับข้าวเหนียวพี่น้องเต็บใหญ่มื้อนี้ อ้าวแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง หนึ่งปลาคอใหญ่ครับเอามาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง แก้วบองคือเก่าเฮ้ย ตุ้ยแก้วบองเบิ่ง แก้วกับ ข้าวโพด ผักสดก็มีพี่น้องไม่เป็นถาดเลยอืมเอาข้างนี้ หอมห้อนเลย มาแบบใหม่ๆหอมห้อนเลย ผักกระโดน
ฮ่าฮ่า พ่อ จำเป็นได้ไหมตอนตอนอยู่
จะเฮ็ดความ
จนตอนอยู่อนุบาลอ่ะ ตอนเป็นยืนได้อ่ะพอแม่จะ นั่งไปนี่แม่ก็ไม่ได้นั่ง
อืม
หล่นลงไปเลยเพราะว่าไปเอาเก้าอี้ไปนั่ง
อืม
ตอนอายุเด็กๆ
เนื้อมันพี่น้อง โอ้ ปลาคอใหญ่โล กว่าครับ โลสี่กรัม มีปลาบูหน่อยตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาบูนี่ก็แซ่บเนื้อมันแซ่บ สุดยอดเพื่อน
ว่าแล้วทำไมกระดูกมันกระโหลกตรงนี้มันทิ่มลงไปไม่ได้ดู
แข็งนะ
ต้องขยับกิน
แก้วพี่น้อง ข้าวโพดอ่อนอืม อืม
อ๋อข้าวโพดอ่อน
อืม
ขอกินหน่อย อะไรอ่ะพ่อ
น้องเขาตา
นี่ข้าวโพดอ่อน
หวาน
ฮะ
อืมขยับเข้ามาหน่อยลูก
จืด
อืม
จืดจืด ตัก
คือยังไงเขาเรียกว่าหวาน
จืดจืด ไม่
มีของหวานพร้อมมันพี่น้องอืม
มันเปรี้ยว
อ๋อ
มันเปรี้ยว ใช่ไหมพ่อมันเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวนะเขาเรียกหวานอมเปรี้ยว
อันนี้จืดมากเลย
อืม
แฮมดับงูเลยโคตรจืด
อืม เอ๊ะ
ฮะ ไม่เลย
อืม อืมก็ไอผม ขีดหลังมันออก ขีดหลังมันเป็นกาก โอ้ย ฮ้อน พักไปโดนเติบหรอกคือฮ้อน มัง หัวให้เบิ่งเพียงโอ้ย ฮ้อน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 โอ้ยอายตวนทวน โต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  เด้อ
อ้าว
เรียบร้อย สีเลย
หัวไม่กินใช่ไหม
กินเนี่ย หัวมันนี่แหละตัวแสบข้างไตอยู่นะ
ก็อันนี้ข้างรถไกลคนใช่ไหมพ่อ อยู่ตรงนี้
ใหญ่แห้ง
อันน้ำผักอยู่ตรงนี้
นี่ใส่มันพี่น้อง พักมันเย็นก่อน <laughs> พักมันเย็นจะเข้า มาถ่ายดูมาถ่ายมาถ่าย มาถ่ายพัดลม มันดัง พอเราไหว ใส่มันพี่น้อง
แมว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 
มันห่อน
มีแมวด้วย พ่อแมว
หนึ่งปลาคอใหญ่แบบบ้านเฮาพี่น้อง แบบบ้านๆเฮา พ่อแม่เป็นพาหนึ่งกิน
พ่อไหนให้แมวมันกินลองกินดู พ่อให้แมวมันลองกินดูพ่อ
อืม
ไม่รู้
แบบสมัยเก่า
โลกสมัยใหม่
เป็นไง
แมว อีว่าแมวจะทะเลาะกัน
มันทะเลาะกันเนี่ย
ดึงหางออกไปเลย
แยกกันออก
ดึงหางไปเลยพ่อ พ่อ เออไอแมวตัวนี้มันหิวพ่อ
เออ
มันอยากกินด้วยไหม
เอามากิน เป็นยังไง ได้ทำต้นได้ต้นเออ มันลึกไอติมในเสา
เราไม่ได้ดึกไอ้ติดไปสองที่ เล่นตั้งแต่เสา
อืม
เป็นเล่นอย่างเดียว
จากหมอก
เมื่อกี้
จากหมอกได้หกโมง
ตักหมอเมื่อกี้
อืม
เมื่อกี้ไปเห็นหมอกเยอะเลย
แกมมัน
แมวจะทะเลาะกัน
แก้มมัน <laughs> อืมมัน ทะเลาะกัน
พ่อไหนลองให้กินไก่ดูพ่อ มันจะคุ้นจริงไหม
ถึงใส่แล้วพี่น้องบ้าน อืม
พ่อมันยังกินได้อยู่
อืม บี หวาน ผมหวานเด้อ โอ้ยเว้ย
พ่ออยากรู้แมวกินเห็ดได้ไหม แต่ว่าเป็น
แมวจะกินเห็ด
ฮ
แมวจะกินเห็ด
ะ เป็นด้วย ไม่มากินเลย
มีของแมวกินเห็ด
พ่อกินได้สิพ่อ กินได้
ใส่ประกอบเนี่ย
พ่อแม่ อีพ่อแมวกินเห็ดได้เฉยพ่อ ยื่นยื่นอะไรให้มันนะว่าจะกินหมดให้หมดเลยนะพ่อ
อืม
ถ้าถ้าไอ้พ่อเห็นเห็ด อืมมันกินลงไปแล้วนะพ่อ
อืม
มันกินไปแล้ว แล้วเมื่อกี้มันก็กินไก่ไปด้วยพ่อ แมวแมว หรือว่ามันเป็นแมวเห็ดนะพ่อ
แมวเห็ด แมวมังสวิรัติ
อ่ะ
เนื้อมันขาวๆ โอ้ อร่อย เห็ด อืม อืมไม่อย่างน้ำพ่อกินบัน ไม่ได้กวนเนี่ย นะ ไปไปขวดแม่แม่พ่อไป
โอ้โห
แม่เดี๋ยวเจ้าของกินเดี๋ยว ไปไปในตู้เย็นเด้อ เออขาวๆ อืม อืมเออไม่เลยอืมขอบคุณครับ
มี แต่ว่ามันมีแต่น้ำแข็งนะพ่อ
เออสุดยอด
มีแต่น้ำแข็ง
อืม
มีแต่น้ำแข็ง มีแต่น้ำแข็ง
เราก็ยังเงินว่าเย็น เรื่องของแขก
ไม่มีเย็นของแข็งอีก นี่มันคือเย็นของแท้
เออ โอโอเคโอเค
มีน้ำแข็ง
อืมก็
มีน้ำแข็งก้อนใหญ่เลย
กดฟินพี่น้อง เนื้อขาวจนพูนปลาธรรมชาติเนื้อ แขนโจโก้ กินกับ ผักหนึ่ง
รู้ไหมทำไม
มีบ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็เห็ดผักสดก็มีครับ
รู้ไหม รู้ไหมทำไมต้องถ่ายตอนเช้าเพราะว่าไปตัดเหล็กใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับผม
ที่พ่อใช่ไหมพ่อ
ฝากแค่น้อยพี่น้อง มักกะกดไลค์กดแชร์
เออก็แต่
กดติดตามทั้งสองสาธิตนำเด้อพี่น้อง จังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ว่าสิพาพี่น้องไป รับชมอหย่างในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ ก็ ไว้แค่นี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอ้ออ้ออ้อ
ตัวเอง